สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยกับดิฉันอรณิตเพชรวงศ์ศิรินะคะสำหรับวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์ธวัชยอยผาลาค่ะอาจารย์ธวัชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และในวันนี้นะคะอาจารย์ธวัชจะเขียนภาพพระพรหมให้ได้ชมกันค่ะสำหรับลักษณะงานจิตรกรรมไทยนะคะพระพรหมเนี่ยจะมีจุดเด่นตรงไหนบ้างคะ
อ๋อที่ชัดเจนเลยคือท่านมีหน้าสีหน้า
ค่ะ
แต่ในด้านจิตรกรรมเนี่ย ไทยเนี่ยเราจะเขียนให้เห็นได้แค่สามหน้า มีด้านหน้าตรงกับด้านข้างสองข้าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นด้านประติมากรรมนี่ก็จะเห็นครบทั้งสี่หน้า
เพราะว่าสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะแล้ววันนี้จะเขียนด้วยเทคนิคสีอะไรคะ
ครับ สีอะคริลิกครับ
อาจารย์ธวัชใช้แปรงระบายสีพื้นหลังด้วยสีอะคริลิกสีเทา สีเหลือง โดยใช้สีที่ข้นเล็กน้อย เกลี่ยให้ผสานกันจนเรียบ และได้สีสันที่คล้ายกับสีของโคลน
สีนี่ผมได้มาจาก การศึกษาพุทธประวัตินะครับ มันจะออกสีสีโคลน ที่อยู่ใต้น้ำครับ โคลนนี่เป็นบ่อเกิดของ ของความงาม ทั้งทั้งด้านจิตใจนะครับ ก็เลยนำสีนั้นมาใช้เขียนเทวดา ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครับ
เมื่อสีพื้นแห้ง อาจารย์ธวัชใช้ปากกาลูกลื่น ร่างภาพต้นแบบจากกระดาษลอกลาย ทับบนกระดาษคาร์บอน เพื่อให้มองเห็นลายเส้นชัดเจน หลังจากร่างภาพเสร็จแล้ว อาจารย์ธวัชใช้พู่กันแบน ระบายสีเขียวอมฟ้าลงไปข้างๆเศียรพระพรหมทั้งสองฝั่ง โดยไม่ให้สีไปทับเส้นที่ร่างไว้สลับกับการใช้พู่กันลูบน้ำ เกลี่ยเนื้อสีให้จางหายไปกับพื้นหลัง เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดูเคลื่อนไหว แล้วระบายสีม่วงเพิ่มอีกชั้นด้วยวิธีเดียวกัน ก่อนเปลี่ยนไปใช้พู่กันกลม แต้มสีฟ้าทับบริเวณสีเขียวอมฟ้า เพิ่มชั้นบรรยากาศให้ดูมีมิติมากขึ้น จากนั้นระบายสีชฎาและใบหน้าด้านข้างด้วยสีเหลือง โดยเน้นน้ำหนักเข้มที่ปลายจมูก ริมฝีปากและคาง อาจารย์ธวัชใช้พู่กันริกเกอร์ ตัดเส้นบริเวณชฎาและกรองคอด้วยสีเข้ม ก่อนระบายสีผิวใบหน้าตรงกลางด้วยสีอ่อน โดยใช้น้ำลูบเนื้อสีให้ผสานกันอย่างกลมกลืน แล้วใช้พู่กันริกเกอร์ ตัดเส้นองค์ประกอบบนใบหน้าและให้สีสันจนครบ
จริงๆท่านกับนั่นท่านหน้าสีเดียวหมดแต่ว่าการทำงานศิลปะเนี่ย มันอยู่ที่ตัวศิลปินว่าจะเก็บตรงไหนจะปล่อยตรงไหน ชิ้นนี้ทับเนี่ยคือให้ให้ดูเป็นสีหน้าให้รู้ว่าเป็นพระพรหม แต่เราอยากจะโชว์แค่หน้าเนี่ย หน้าตรงตรงกลางอ่ะมันเป็นอารมณ์ของการทำงานมากกว่า
สำหรับชฎาและกรองคอ อาจารย์ธวัชใช้พู่กันริกเกอร์ ค่อยๆแต้มสีขาวที่ยอดลายกนกในแต่ละชั้น สลับกับการเว้นที่ว่าง เพื่อปล่อยให้สีพื้นเป็นสีของชฎาและกรองคอ ส่วนพื้นหลัง อาจารย์ธวัชเพิ่มองค์ประกอบ เพื่อลดพื้นที่ว่าง และเพิ่มความน่าสนใจให้กับภาพด้วยการแต้มสีชมพูเป็นลักษณะคล้ายกับเปลวไฟที่คว่ำลง โดยเว้นที่ว่างภายในวงกลม สลับกับการใช้สีอ่อน แต้มบริเวณขอบเล็กน้อย และวาดใบโพลงไปที่ช่องวงกลมดังกล่าว ซึ่งลวดลายนี้สื่อถึงความเมตตาและปัญญาของพระพรหม ท่านผู้ชมคะปกติที่เราจะเห็นลักษณะพระพรหมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการนำเสนอในภาพหน้าตรงนะคะ แต่ว่าทำไมวันนี้อาจารย์ธวัชถึงถ่ายทอดออกมาในลักษณะที่เป็นภาพเฉียงมองต่ำลงไปคะ
ก็คือแสดงให้เห็นถึงความเมตตากรุณาของท่าน ที่มีต่อผู้ที่เคารพนับถือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ การจัดองค์ประกอบงานให้สวยงาม โดยการใช้ด้านข้างเนี่ย
ค่ะ
จะมองสัดส่วนได้ชัดเจนสวยงามกว่าด้านตรงครับ
ค่ะ เป็นการผสานความเชื่อแล้วก็ความงดงามในเรื่องขององค์ประกอบภาพนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ธวัชมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
การวาดใบหน้าของพระพรหมตามรูปแบบงานจิตรกรรมให้ดูมีขนาดสมดุลกัน ควรเริ่มจากการวาดใบหน้าหลักให้เรียบร้อยก่อน โดยแบ่งสัดส่วนของรูปหน้าออกเป็นสามส่วน ด้วยเส้นแนวนอนสองเส้น แล้วลากเส้นต่อจากเส้นแนวนอนให้ยาวออกมา และเพิ่มเส้นระดับคางอีกหนึ่งเส้น ซึ่งเส้นทั้งสามที่เพิ่มขึ้นมา จะช่วยให้การกำหนดตำแหน่งของตา จมูก ปาก และคาง รวมถึงใบหน้าด้านข้างทำได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญก็คือ ควรวาดจมูกให้จรดกับเส้นกลางที่เพิ่มขึ้นมาพอดี จะทำให้ใบหน้าโดยรวมดูสวยงามได้สัดส่วน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลคนเดิม จะเป็นคนพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับงานศิลปะที่น่าสนใจ รวมถึงเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับแวดวงศิลปะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่หอศิลป์แห่งชาติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองกรุงเทพเรานี่เอง ถึงแม้ว่าชื่อหอศิลป์จะยาวครับ แต่ว่างานก็เยอะไม่แพ้ชื่อเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ผลงานของศิลปินอาวุโสและศิลปินแห่งชาติ แต่ละชิ้นล้วนมีเอกลักษณ์อันทรงคุณค่า ซึ่งทางหอศิลป์แห่งนี้ได้นำมาจัดแสดงไว้ที่บริเวณชั้นสองของอาคารครับ
นอกจากงานจิตรกรรมแล้วครับ ยังมีงานประติมากรรมที่ร่วมแสดงอยู่ด้วยครับ อย่างงานชิ้นนี้คือช้างเอราวัณ สามสิบสาม เสียน ซึ่งเป็นผลงานของอาจารย์อภิชัยพิรมรักษ์ครับ
งานศิลปะจำนวนหลายชิ้นที่ได้รับบริจาคมาจากบรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์สร้างพรศรีหรือศิลปินที่มีชื่อเสียงแห่งยุค อย่างอาจารย์สมโพธิสิงห์ทอง อาจารย์ธรรมนูญเรืองสวัสดิ์และดรสุชาติวงศ์ทองครับ
ในส่วนของสอนน้องเรียนศิลป์เราก็ทำให้กิจกรรมให้เด็กๆตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมนะคะ ในส่วนของสีน้ำมันเป็นของประชาชนทั่วไปผู้สนใจนะคะก็มีหลากหลายอาชีพการเรียนสีน้ำหรือการทำศิลปะต่างๆเนี่ย เราถือว่าเป็นศิลปะบำบัดนะคะเรามาทำแล้วเพื่อให้เกิดสมาธิเรามาทำเพื่อผ่อนคลายความเครียดจาก กิจการที่เราทำอยู่ทุกวันทุกวัน
สถานที่แห่งนี้นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรมแล้ว ยังเปิดสอนศิลปะให้กับเยาวชนและผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
งานศิลป์หนึ่งชิ้นอาจตีความได้หลากหลายความหมายครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนเลยสำหรับวันนี้ผมและทีมงานรายการสอนศิลป์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอาใหม่ได้ไหมครับท่าน
เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะ
ผมงงเอง
อืม
จะตีเลย
โอเค
งานศิลป์หนึ่งชิ้น อีกรอบครับ